เฮ้ย โอ้โหเลื่อนสมณศักดิ์ด้วยนะเนี่ย โอ้โหถ้าเกิดผมบอกเก๊นี่มีเรื่องเลยนะทหารพรานด้วยนะเดี๋ยวก่อนมองไม่เห็น สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในวิหารของหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นะครับ องค์นี้คือรูปหล่ออาจารย์ทิมนะครับวัดช้างให้นะครับที่เป็น เกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกองค์หลวงปู่ทวดทุกๆรุ่นนะครับ องค์นี้ และนี่ก็เป็นรูปหล่อ ของหลวงปู่ทวดนะครับ แต่องค์ต้นฉบับจริงๆคือองค์นี้ฮะ นี่คือองค์ต้นฉบับของวัดช้างให้ทั้งหมดนะฮะนี่เป็น รูปหล่อรุ่นแรกของวัดช้างให้ นะครับองค์นี้เป็นองค์ที่ ต้องเรียกว่าที่สุดนะครับแห่งความสวยงามในการหล่อ รวมถึงนะครับ ใบหน้าของท่านคือแบบยังเป็น หนุ่มอยู่นะครับ นี่คือต้นฉบับเลย วันนี้ผมโชคดีได้มากราบท่านที่วัดช้างให้นะครับ ในรอบ 12 ปีครับผมมาครั้งสุดท้ายเมื่อปี 2556 นะครับวันนี้เป็น 2568 นะ12 ปีที่แล้ว มาทุกครั้งก็จะรู้สึกดีทุกครั้งครับได้มากราบท่าน หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ปัตตานีครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลโคกโพนะครับ แล้วก็เราได้มีโอกาสไปวัดช้างให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนแรกว่าจะไลฟ์สดที่นู่นนะบังเอิญว่าแบบ คนเอาพระให้ดูแล้วคนมาเยอะมากครับแล้วก็ได้ดูพระหลายๆคนรวมถึงชาวบ้านที่มาขอถ่ายรูปก็เลยอาจจะดูวุ่นวายแล้วก็เยอะแยะไปหมดเลย ก็เลยคิดว่าเรามาตรงนี้นะครับ ผมก็เลยมีความตั้งใจตอนแรกว่าเราจะมาทำบุญนะครับแต่ไม่ได้ทำบุญที่วัดนะเพราะทำบุญที่วัดผมทำมาแล้วส่วนหนึ่งเพราะเราเช่าวัตถุมงคลมาเต็มเลยนะจะมาแจกให้กับ FC นะครับส่วนวันนี้เรามาที่โรงพยาบาลโคกโพเนี่ยตั้งใจจะมาร่วมทำบุญนะครับเพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นโรงพยาบาลของรัฐบาลใช่ไหม
รัฐบาล
อ๋อแล้วมีคนไข้วันหนึ่งประมาณกี่คนครับ
ก็ส่ง
มาใกล้ๆมาใกล้ๆดีกว่า
รวมๆแล้วก็ 200ได้ค่ะ
200ต่อวันนะฮะ
แต่ว่าวันนี้น้อยหน่อยไม่แน่ใจอาจไปทานทอดกฐิน
อ๋อวันนี้มีทอดกฐิน
วันนี้ทอดกฐิน
แต่แถวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนเขาเรียกอะไร
มันผสมมุสลิมกับไทยพุทธค่ะคืออยู่ด้วยกัน
มุสลิม แต่ก็มารักษาได้เหมือนกันถูกไหมไม่แยกใช่ไหมว่าอ๋อโอเค
ปัตตานีจะมีอิสลามประมาณ 80%
โอ้ที่นี่
ไทยพุทธน้อยกว่า
อ๋อโอเคครับเป็นโรงพยาบาลที่ส่วนใหญ่จะรักษามุสลิมคนในพื้นที่อ๋อ ที่เป็นอิสลามนะ
ไทยพุทธ
ไทยพุทธอ๋อไทยพุทธนะครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่
คุ้มค่าค่ะ
อ๋อ โอเค
เนี่ยค่ะ
โอเค อ๋อถ้าเป็นเขาเรียกมุสลิมหรืออิสลามเหมือนกัน
ไอ้แต่อิสลาม มุสลิม
มุสลิมก็จะ
อิสลามก็ได้คนแถวนี้จะเรียกอิสลาม
อ๋อก็จะต้องคลุมผ้า ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็เราชอบตรงนี้ฮะ ผมเพิ่งมาครั้งแรกนะโรงพยาบาลเนี่ย นี่เลย เป็นอาคารสมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับเป็นอาคารที่สร้างปี 2534 2534นะครับ วางศิลาฤกษ์ 09:30 ถึง 10 นาฬิกานะครับ ปีมาเมีย
มีอาคารอยู่มีเขียนป้ายใหญ่อยู่ข้างนอกเนาะ
434 มีอยู่นอกเหรอ
ใช่อยู่ข้างบนเขียนอาจารย์ทิม
คือตอนนี้มันเรามาถึงที่วันนี้ตั้งแต่เช้าออกจากบ้านเอาจากโรงแรมมาก็ฝนตกตลอดทางเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ โรงพยาบาล โคกโพตอนนี้เป็นอะไรศูนย์ไตเทียมเหรอ
พกไตเทียม
คือเป็นโรงพยาบาลที่เกี่ยวกับ การของรัฐบาลที่ช่วยเหลือชาวบ้านในละแวกนี้ครับคนส่วนใหญ่เป็นมุสลิม 80% นะครับแล้วเราคิดว่าเราได้มีโอกาสมาทำบุญที่วัดช้างให้แล้ว นะครับรวมถึงเราเช่าวัตถุมงคลมาที่จะแจก FC นะเพื่อนๆคอยกดติดตามดูแล้วกันนะว่าผมจะแจกในลักษณะแบบไหน ผมเช่ามาเยอะมากนะครับพระรุ่นใหม่ที่วัดเนี่ย แต่เช่ารุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะ เป็นเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี 67 ก็คือปีที่แล้วนะครับผมซื้อมาจำนวนผมไปเช่ามาจำนวนหนึ่งแล้วกันแล้วตอนนี้ เราก็นำเงินที่เราส่วนตัวผมเองเป็นเงินส่วนตัวที่ผมอยากจะมาร่วมทำบุญที่วัดที่โรงพยาบาลนี้นะครับ เดี๋ยวรอผอ.โรงพยาบาลลงมาก่อนนะครับเราจะมอบเงินให้กับโรงพยาบาลเพื่อที่จะเป็นปัจจัยที่จะช่วยเขาเรียกปัจจัยหรือเปล่า เป็นเงินที่จะสนับสนุนโรงพยาบาลที่นี่แล้วกันนะครับขอเป็นเงินผมเองนะผมไม่ได้ไปเรียอะไรใครนะต้องบอกว่านะผมไม่เคยหยิบยืมตังใครหรือเรียอะไรเงินใครเพื่อที่จะมาทำบุญนะครับผมก็คิดว่า เราช่วยร่วมด้วยช่วยกันเพราะว่าผมคิดว่าปัตตานีเป็นเมืองที่อาจจะเป็นเมืองปิดที่คนอาจจะไม่ได้ค่อยได้เข้ามาเพราะว่าคนอาจจะกลัวเรื่องความเสี่ยงอะไรหลายๆอย่างแต่ตัวผมเองผมคิดว่าผมได้มีโอกาสแล้วผมก็เลยถือโอกาสเนี้ยมาร่วมทำบุญที่โรงพยาบาลนะผมเป็นคนชอบทำบุญที่โรงพยาบาลมากกว่าวัดนะอันนี้ขอพูดตรงๆนะ เดี๋ยวเรารอทางผอ.โรงพยาบาลแล้วเราไม่ได้แจ้งใครเลย ขับรถเข้ามา2 คันครับก็มากันเกือบ20 คน20 คนได้นะประมาณ20 คนแล้วก็ ตั้งใจจะมาทำบุญอ่ะดูเพื่อนๆนะเพื่อนๆดูสมาชิก เพียบเลยครับ ก็ มาร่วมกันทำบุญ เดี๋ยวเงินอยู่ในกระเป๋านี่หว่า ใช่ไหม เตรียมไหมเตรียมไหม
นี่ถ้าคนนี้ ร้านอะไร อันนี้ของแฟน
โอ้นี่เป็นไงเซียนเกิดใหม่เต็มเลยเซียนเกิดใหม่เต็มเลย พ่ออะไร
ไม่รู้
พระใหม่หลวงพ่อรวยป่ะเนี่ยมองไม่เห็น ไม่ใช่รุ่นที่เล่นกันนะ
ไม่อันนี้แฟนฝากไว้แต่หนูไม่รู้ว่า
ฝากไว้อ๋อฝากไว้แปลว่า
ขอบคุณค่ะ
ครับ
แต่หนูให้อันนี้ไปหลวงปู่ทวดไปก็
โอเค
สองคอสามใบ
น้องเสื้อลายทำอะไรอยู่อ่ะ อ๋อจะหลับแล้วกลางคืนไม่หลับไม่นอนนะครับ
กองอยู่คัดกอง
คัดกรองโอเค
ผู้ป่วยอยู่
ตอนนี้เราอยู่ในโรงพยาบาลเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอผอ.โรงพยาบาลจริงๆผอ.โรงพยาบาลจะให้ผมขึ้นไปในห้อง VIP แต่ผมบอกผมขอข้างล่างดีกว่า เพราะเรามากันเกือบ20 คนแล้วจะไปแออัดอยู่ในห้องของผอ.ก็ดูอะไรอยู่ แล้วผมคิดว่าเงินจำนวนที่ผมจะ บริจาคให้กับโรงพยาบาลเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์สูงสุดแน่นอนนะครับ แต่ผมมาผมไม่ได้บอกกับใครนะไม่ได้บอกผอ.ด้วยผมรู้จักผอ.แต่เราตั้งใจที่จะมาทำบุญจริงๆโดยที่ไม่ได้หวังว่าจะได้อะไรจากผอ.หรือ ไม่ได้หวังอะไรนะเพียงแต่ว่าแค่อยากประชาสัมพันธ์ว่าใครอยู่แถวเนี้ยหรือว่าถ้าใครมีกำลังมีปัจจัยก็ทำบุญกับโรงพยาบาลก็ได้
นี่เหรอ ตอนนี้ซื้อที่ดิน
นี่ตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้ สวัสดีครับที่โรงพยาบาลนี้เปิดกี่ปีแล้ว
ทั้งหมด27
27 ปีอ่ะ ไม่อาคารนี้ก็สร้างปี34นะ
ไอ้เปิด
34ก็30 34 ปีแล้วนะตึกนี้นะ
37
เก้าอี้
ผมยังนึก
นึกไม่ออก ยังนึกไม่ออกโอเคสรุปพี่อยู่โรงพยาบาลนี้ป่ะเนี่ย
อยู่
อยู่กี่ปีแล้วพี่อยู่กี่ปีแล้ว
26
26 ปีตอนนี้เพิ่ง28 29นะอายุเนี่ย
เล่นนะ
งงไงงง
ไม่
อ๋อ
อยู่26
ตรงนี้ก็ได้ครับง่ายๆ
เดี๋ยวเราพอ
เดี๋ยวผม
ฟัง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมอยากทราบเหมือนกันครับผอ.โรงพยาบาลต้องเป็นคุณหมอไหม อ๋อเป็นคุณหมออยู่แล้วใช่ไหมครับ อ๋อบังเอิญผมตั้งใจจะมากับเพื่อนๆมาทำบุญกัน แล้วก็มาที่วัดช้างให้แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรว่าเดี๋ยว ตั้งใจว่าจะมาทำบุญที่โรงพยาบาลโคกโพเพราะคิดว่าเป็นอยู่ในตัวอยู่ในจังหวัดปัตตานีใช่ไหมฮะ โดยที่ไม่ได้คิดว่าจะแบบจะมาเจอแล้วนึกคนมาเยอะๆอย่างนี้ไม่ใช่นะ ก็ ตอนนี้โรงพยาบาลสมมติว่าถ้าผมบริจาคหรือทำบุญเข้ามาเนี่ย มันจะเข้าไปอยู่ในส่วนไหน
มันจะเข้าไปอยู่ในบัญชีเงินบริจาค
อ๋อแล้วปกติมีคนบริจาคเยอะไหมฮะ
ก็ ทุกปี
แล้วแต่โอกาสใช่ไหมโอเคแต่อย่างน้อยเราว่าวันนี้ผมตั้งใจมาทำ300,000 300,000นี่300,000
คือ ในตัวนี้แจ้งวัตถุประสงค์ได้เลย
อ๋อสามารถแจ้งวัตถุประสงค์ได้ มันมีประสงค์คืออย่างนี้ผมเป็นคนที่ทำบุญโรงพยาบาลโดยที่ผมไม่ได้คิดว่าจะต้องอยู่ในส่วนไหนแต่ในเมื่อทางเนี้ยทางผอ.บอกนะครับมันมีส่วนไหนบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ก็มีพวกเครื่องมือแพทย์
เครื่องมือแพทย์
เครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ ว่า บอกเรา ต่อการเงินมาหรือยัง
เดี๋ยวดูตามการเงินอันนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยจากเดิมทีที่ดูไม่มีอะไรกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยคนเยอะเลย
เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ระบุวัตถุประสงค์ไว้บางครั้ง หมอต้องการเครื่องมือแพทย์อย่างเงี้ยแต่เงินมันไม่ได้อยู่ในวัตถุประสงค์เครื่องมือแพทย์ก็ไปซื้อ
ก็ไม่สามารถอ๋อโอเคไม่สามารถเบิกได้
ก็ไปซื้อไม่ได้
ผมอันนี้ก็เงินของผมคนเดียวไงต้องบอกก่อนนะผมไม่ได้ไปเรียอะไรในมูลนิธิผมไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะผมตั้งใจมาทำบุญอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตั้งใจทำ300,000
ปกติถ้าว่าเราบริจาคเป็นหมวดทั่วไปก็คือบริจาค
หมวดทั่วไปแปลว่าอะไรฮะ
ก็คือใช้ทำอะไรก็ได้
อ๋อหมวดทั่วไป
ก็คือถ้าเราไม่ได้ระบุวัตถุประสงค์ชัดหมอก็สามารถดึงเงิน มาใช้ในวัตถุประสงค์
อ๋อ จริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ที่มาที่เนี่ย จะเป็นคนที่ไม่ได้มีกำลังอันนี้เป็นโรงพยาบาลรัฐบาลแล้วก็มีโรงพยาบาลเอกชนไหมที่นี่
ที่นี่เอกชนไหมในตัวเมืองมี
อ๋อในตัวเมืองมีนะครับแต่
ตัวอำเภอนี่ไม่มี
อ๋อไม่เป็นไรงั้นผมบริจาค 300,000เนี่ยอยู่ในหมวดทั่วไปที่สามารถใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด
ก็คือใช้
นะครับ
กิจการของโรงพยาบาลได้ทุกด้าน
ใช้ในกิจการนั้นผมบริจาค300,000นะเพื่อใช้ในกิจการของโรงพยาบาลนะครับโดยที่ผมไม่ได้คิดว่าคุณหมอได้เห็นว่ามีความจำเป็นในเรื่องของด้านต่างๆที่เห็นจำเป็นต้องใช้เงินก็ใช้เงินส่วนนี้ได้นะครับผมมอบตรงนี้เลยแล้วกันนะครับตรงนี้ แบบนี้
นี่แหละครับ
นี้นะครับก็ขอบคุณครับคุณนี่เป็นผอ.โรงพยาบาลนะครับผอ.นี่ต้องเป็นคุณหมอแน่นอนทุกคนทุกโรงพยาบาลใช่ไหมเกี่ยวไหมนะ
ไม่ฮะบางโรงที่อาจจะไม่มีหมอเขาก็จะใช้อาจจะเป็นทันตแพทย์หรือว่าเจ้าหน้าที่ อื่นได้แต่ว่าถ้าในโรงพยาบาลที่มีแพทย์ที่เขาเรียกอะไรนะ
อ๋อ
แพทย์ก็จะมีระดับขั้นของราชการ
อ๋อโอเค
ครับผมมันแพทย์จบใหม่ก็ไม่ได้เป็น
อ๋อโอเคเข้าใจครับไง ฝาก
พี่ถ่ายด้านหน้าตรงป้ายหลวงปู่ทวดสักอันหนึ่ง
ทำบุญนะครับ ของเราต้องไปหลวงพ่ออะไรต้องหลวงพ่อดีกว่า
ขออนุญาตตรงนี้สักอัน
ขออนุญาตนะแต่ผมจะถ่ายกับเพื่อนมาทีมงานเรามาพวกเรามา
โลกฟอกเงิน หลวงพ่อเงิน ขออนุญาต
ตรงนี้ เอาให้เยอะก็อยู่ที่เลยนะครับโก้ไหน เห็นไหมเห็นป้ายไหมเห็นป้ายไหม
มารวมตรงนี้รวม มาเลยพวกเรามา
โอเคครับ
นี้
เราขอเยอะเลย โอเคครับหนึ่ง หนึ่งสอง
มาพวกเรามาทั้งหมดเลยมาพวกเรามา คุณหมอมาด้วยมารวมกันหมดเลยมา โอเค
พี่มา
ให้พี่ก็ถือดิผมจะให้พี่ก็ถือดิ มาถ่ายรูปมาเร็วๆ ให้พี่ก็ถือสิเนี่ยผมจะให้พี่ก็ถือไง
มันเกะกะมากเลยค่ะ
แล้วก็กล้องดีเดี๋ยวเขาไม่รู้เรื่องเลย
โอเคค่ะ
ถ่ายบรรยากาศหน่อยโอเคแล้วเอากล้องให้พี่ก็หน่อยจะให้กล้องใครถ่ายอ่ะ กล้องถ่ายรูปอ่ะ
พี่เปิดพี่เห็นหลวงปู่ทวด
เดี๋ยวนะคะ
ด้วยไหม
พี่ยันหนูขออนุญาตนะเก็บออกไปได้ไหม
เห็นไหม พี่เห็นหลวงปู่ทวดไหม ทีละคนถ่ายรูปให้หน่อย
อ่ะอันนี้นะคะ
อันนี้ด้วยนะอันนี้ด้วยนะ
แนวนี้ได้ไหมคะ
ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปนะคะเดี๋ยวกล้องนี้นะคะ1 2 3อีกรูปค่ะ1 2 3กดไลค์ได้ไหมคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ฝากต่อแล้วกันนะครับว่าเป็น เพื่อนมา
พี่บอย
แล้วสรุปเปลี่ยนแท้ครับ
FC พี่บอยขออนุญาต FC พี่บอย
แม่ ขอกระเป๋า
เอาข้ามไปข้ามไปพี่บอยพี่บอย
เดี๋ยวคนนี้แล้วกันคนนี้กันคนนี้กัน
โอเคเอาคนนี้เข้าไปเลยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วคนนี้พี่บอยโอเค
โอเคครับผมมา
โอเคครับ
โอเคครับ ทีละคนทีละคนคนนี้ก่อนไหมเอาไปมาโอเค
นี่พี่บอยมา
คนเดียวขอคนเดียวขอคนเดียว
ยืนก่อนเลยยืนไม่ค้างเลย
แม่บ้านโอเคแม่บ้าน
พี่บอยเยอะ
ยืนค้างไว้ก่อนเลยยืนค้างไว้ก่อนเลย อย่าไม่ต้องขยับยืนค้างไว้ก่อน
เดี๋ยวใครจะถ่ายกับพี่บอยเร็วเดี๋ยวก็จะกลับแล้ว โอเค
ครับ
เจอนี่หน้าเพจ
โอ้โหแล้วใครไปถ่ายให้ท่านนั้นน่ะโอ้โห ไม่เอาไม่สวย ไม่ได้ถ่ายก็คือนะครับ เอามาจะหมดโรงพยาบาลแล้วมันไม่ทำงานไม่ทำงานแล้ว
เฟซบุ๊ก กด
โอเคครับผม
พิมพ์เบนบอกได้กินตบได้กินตบ พี่เบนบอก มึงเอายาธาตุ ยาไปมาแดกนี่นะ
นี่ลูกปะเนี่ย เห็นในไลฟ์มาเลยเหรอบ้านอยู่ตรงนี้เหรอ สรุปเป็นคนไทยพุทธหรือว่าโอ้นี่ไทยพุทธแน่ใส่สร้อยที่ใช่เลย เป็นทหารพรานใช่ครับ ห้อยพระอะไรเนี่ยห้อยพระอะไร โอ้โหเป็นไงในคอหลวงพ่อทวดด้วย เฮ้ย
โอ้โหเลื่อนสมณศักดิ์ด้วยนะเนี่ย
นี่ตัวจริง
โอ้โหถ้าเกิดผมบอกเก๊นี่มีเรื่องเลยนะทหารพรานด้วยนะเดี๋ยวก่อนมองไม่เห็น แล้วเลื่อนบล็อกชุบแพ้แน่นอนโอ้ยคนนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ย นี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย ตัวสั่นหมดเลยเป็นไรพี่ ตัวสั่นหมดเลย
ดีใจครับดีใจ
เดี๋ยวขอลายเซ็น
ขอลายเซ็นหน่อยครับ
แล้วบ้านอยู่แถวนี้แล้วเมื่อกี้ผมเพิ่งไลฟ์เองนะ ขับมอเตอร์ไซค์มา ขับรถมาเลย
โอ้โหนี่สั่นหมดเลยเนี่ย
สั่นหมดเลย
รีบ
นี่แล้วนี่ใครเนี่ยคนนี้ใครอ่ะ จริงป่ะโอ้นี่เป็นเซียนพระนี่
เดี๋ยวช่วย
รับเช่า
อ๋อที่กระลงป้ายที่มุมนั้นเปล่า
ด้านหลังเขาจะด้านหลังโอ้โห
ที่บ้านยังดี
คนที่สุดเป็นเซียนพระด้วยนะเนี่ย เมื่อกี้ถ้าผมบอกเก๊ไปมีเรื่องกับเซียนพระที่นี่เลยนะ
ขอบคุณมากนะครับ พรุ่งนี้มีกฐินวัดทรายขาว
เมื่อกี้ผมเพิ่งไปวัดทรายขาวมา ใช่ แล้วนี่ใครเนี่ยเป็นได้ไหมเนี่ย ได้ไหม ได้นะ
เชียร์หงส์เชียร์ผี เด็กหงส์และเด็กผีบอกก่อน
ชอบลิเวอร์พูลแมนยู
เจ้าเรียก
น้องมีอนาคตแล้ว ถ้าบอกชอบแมนยูไม่อยากพูด
ชี้นำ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 เด็ก
เอามา
ชี้นำเด็ก น้องมีอะไรกล้าพูดไป แมนยูก็แมนยู
โอเคครับ
โอเคนี่เป็นอิสลามเนี่ย
ตามว่าติดตาม
รู้จักผมได้เหรอ
โอ้นี่
เอาจริงๆรู้จักเพราะอะไร
ชอบ
ชอบพระเหรอ
ไม่ใช่ชอบ
อ๋อชอบการศึกษาเป็น
นี่อิสลามแท้เลยนะ
อิสลามเลย
แน่นอน
นี่มีมุสถ้าต้องเรียกอิสลามกับมุสลิมนี่เหมือนกันไหม เรียกเหมือนกันไหม คำว่าอิสลามนี่หมายความว่า อ๋อจริงๆผมต้องเรียกมุสลิมสิผมต้องเรียกมุสลิมไม่ใช่อิสลามเป็นมุสลิมอ๋อ ชอบบอยท่าพระจันทร์แต่ไม่ได้เรื่องพระเลยนะ ไม่รู้เรื่องพระแต่เป็นมุสลิมที่
ชอบดู
ชอบดู ดูเวลาผมเช่าพระ อันนี้มันเรื่องพระทั้งนั้นเลยนะ
นี่แท้เลยนะเนี่ยนี่แบบนี่
อย่างนี้ดีกว่าถามเลยเลี้ยงนกกรงหัวจุกไหม เพราะว่าผมสังเกตคนใต้จะเลี้ยงนกกรงหัวจุก มีตัวเก่งๆไหม
นกเก่งเดี๋ยวนี้
พึ่งยา หมายถึงอะไรพึ่งยาใช้ยา
นั่นแหละ
โอเคโอเคเอานี่สรุปสุดท้ายคนใต้เขาชอบเลี้ยงนกกรงหัวจุก เขาเรียกอะไรชื่อตัวของนกกรงหัวจุกเขาเรียกชื่อเต็มนะนกเป็นนกอะไรปลอดหัวจุก เขาเรียกปลอดหัวจุก แต่เขาจะเรียกว่านกกรงหัวจุก เลี้ยงไว้กี่ตัว
ก็
ตัวได้ไหม
กลับไปซื้อนกหัวจุกเลย
แล้วไปจับมา
จับมาบ้าง ขายบ้าง ผมเลี้ยงไม่ได้แข่ง
เคยแข่งไหมไม่เคยแข่งโอเคครับพอดีผมทางใต้เขาชอบเลี้ยงนกกรงหัวจุกก็เลยอยากรู้ โอเคขอบคุณครับโชคดีครับ
FC พี่บอยเลย
ดีครับ
โอเค
FC พี่บอยเอาเข้าไปเลยครับ
สรุปหมดโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมเนี่ยหมดโรงพยาบาลทีละคนทีละคนอย่าทะเลาะกันตีกันได้แต่อย่าทะเลาะกัน
นั่นเป็น พระมีพี่บอยอยู่ในคอ <laughs> ดูเลย
โอเคครับผม
ดูให้หน่อยดูให้หน่อยนี่
เอาอีกแล้ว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  ถ้าผมบอกไม่แท้ก็มีเรื่องแท้แน่นอนแท้แน่นอนไม่มีเรื่องไม่มีเรื่องแท้แน่นอน สรุปสุดท้ายนี่ทั้งโรงพยาบาลออกมาหมดแล้วนะ นี่อะไรอ่ะอ๋อนี่มีใบเสร็จรับเงินด้วยนะ ใบเสร็จรับเงินจากโรงพยาบาลนะ300,000 บาทนะในการทำบุญรอบนี้นะครับเพราะว่าผมมีความตั้งใจจะมาเมื่อ12 ปีที่แล้วคือผมมาหลังสุดเมื่อ12 ปีที่แล้วนะมาไหว้หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับแล้วก็ลืมโรงพยาบาลนี้ไปเลยนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญที่วัดเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ตอนหลังก็เริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มอยากจะทำบุญที่โรงพยาบาลก็ไปทำซื้อเครื่องฟอกไตอ่ะปีละ2เครื่อง3เครื่อง2เครื่องซื้อมาโดยตลอดนะครับจนกระทั่งเราตอนหลังเราเริ่มรู้ว่าเครื่องฟอกไตสามารถช่วยคนได้แค่ไม่กี่คนต่อ1เครื่องนะครับเพราะเครื่องหนึ่ง800,000นะก็เลยหันไปซื้อรถพยาบาลปีละ3คัน2คัน3คัน4คัน5คันแล้วแต่ปีถ้ามีตังค์นะก็จะทำแบบนั้นไปเรื่อยๆนะครับนี่วันนี้เราได้มีโอกาสมาทำบุญที่วัด ที่โรงพยาบาลโคกโพไม่ใช่วัดนะครับแต่อยู่ในเครือของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับอยู่ใกล้ๆวัดหลวงปู่ทวดเลยแล้วมีโอกาสคราวนี้ก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยินดีมากๆเลยได้กราบหลวงปู่ทวดด้วยได้มาทำบุญด้วยนะครับก็ขอบคุณมากนะที่กดไลค์กดแชร์และติดตามก็ติดตามนะครับว่าเดี๋ยวผมจะแจกพระ อย่างไรนะครับผมเช่ามาเยอะเลยเพื่อจะมาแจก FC ครับ สวัสดีครับ ไป